หม้อก็ฟดได้ใจขนาดพี่น้องเนาะ มื้อนี้เสนอเมนูต้มแซ่บตีนไก่เด้อ แต่ว่าข่อยคือสิต้มบ่แซ่บ เอาแซ่บ
คือไป
เนี่ย
หนึ่งสอง
เอาแซ่บแล้วบ่แซ่บ
เอ้าเนาะ <laughs> บ่แซ่บไปสิอยาก ดูจากสภาพหม้อค่ะ เหงี่ยงสะเลงแงง
แม้แต่หมอก็ยังบ่เสิงเลยเนาะ
<laughs>
อย่าถามหาความแซ่บเลย บ่ได้ใส่ขนมก่อนเด้อจ้า
ปาดใส่ยัง
ไอ้ยังหมดโต
เสียงทุบเนาะ
ใส่พริกลงไปเลยเนาะ
ตาล
พริกแห้ง
เกือบสิเป็นแกงไก่
ฉันก็ว่ามันหอมน้ำปลาเนาะ
ขั้นตอนสุดท้ายจ้า
เบิ่งคักแล้วต้มบ่แซ่บ ต้มบ่แซ่บวันนี้นะ ของเขาน่ะต้มแซ่บ
ใส่ตั้งแต่ต้ม
เขาควรสิใส่ตั้งแต่โดนอันนี้ฉันใส่ต้นคลิปข่อยห้างก็เห็น
สูตรไผสูตรมัน
มาช่วยมาเบิ่งไหมมาเบิ่งอยู่เทิงสิ นี่ต้มบ่แซ่บ
มันก็จะเป็นมัวๆนะทุกคน เพราะว่า
มันควันไฟ
ไอ อันนี้นี่ จูจูจู ว้าว
กินได้อยู่ได้ลูก ของฟรี สิ
พอแล้วค่ะ
ต้มให้ปรุงแล้ว กินเองเห็ดแบบผมจะกินเอง อันนี้จับดิสบาท อุ้ยมันมีน้ำอันนั้นลง สูตรข่อยเด้อ ปาด นี่ มันนี่เรา อืม พร้อมเสิร์ฟ
น้ำเน้นๆ ว้าว นี่จ้า
บักเด่นเปื่อยเบิด ไป จ้าแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ชิตำสั่ว
หลานเขาบนไปทำ
แล้วก็ต้มแซ่บแต่ว่ากินกับข้าวเหนียวเลยพี่น้องบ่ได้หุงฮอดข้าวซ้ำเนาะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลง กินข้าวแลงเด้อจ้า
จ้า แบบนี้
ที่จริงถ้าเฮ็ดแนวนี้ก็สิหุงข้าวหุงหยังเนาะ บ่ต้องหุง
กินมาได้คือ
ซื้อตีนไก่มาตั้งแต่ปีที่แล้วพู้นล่ะพี่น้องเพราะว่ามันตั้งแต่เดือนก่อนเนาะ
สองปีแล้วบ้าง
เกือบแม่นมันเน่าคาตู้เย็น
แซ่บแต่น้ำมันนะ
เจตนา
อืม ก็มันกินหมดละ
คือเก่าแล้วมันออกมันหนักมันเบิดแล้ว
มันเป็นไง
อืม มันบ่มัก
พองผมมากินใจ นี่ไข่ลูก แก้ว
ได้ปลาวาฬนะพ่อ
เป็นต่ำเขาปุ่นเพชรเป็นท้องเป็นจุกโลก
ยิ้ม ยิ้มใช่ไหม เอาก็ไปตาย
น้าสาวเอิ้นไปเยื้องเขียดพี่น้องแต่ว่าเมื่อยเมื่อยไปไกลเนาะ ไปแล้วถ่ายคลิปก็บ่ได้เพราะว่าเขียดมันแห้แห้งไป
ขันไหลเขียดเห็นไพ่เลยไปบ่ได้
ไปห้วยหั้นนะเฮาสิไปจี้ใส่ก็บ่ได้
หัวตัวนั้น
บ่รู้เดะ
จักแล้ว
หัวหัวกับหัว
บ่ไปนำไผแหละ เพราะว่าเคยไปเบิ่งมาแล้วสองห้วยโอ้ยบ่ได้อันนั้น
ใช่เสร็จเลยปะ
อืม
มันมันบ่แม่
อยากให้ยังเธอให้หน้าเขา
มันยังบ่ทันฮ้อนคือยามนั้นอ่ามันเฮาไปยังไรนะมันลายมันมันลายเรือน น้ำมันบกเด้ เขียนน้อยก็ลาย ยาม ยามน้ำลาย
มันเหี่ยวเบอร์ตีนไก่
โอ้ยนอนไม่ได้หรอกมันเนี่ย
งัวไผ
รำคาญเนี่ย มันจะบุญ
มันเป็นหยัง
แม่มันอยู่ลุ่มพวก
เขาลงทุกทง
มันพะเลนกันมาเวิร์ดบ่ายงัวใหญ่สามตัวมันบริปู
มันเคย
มันพากันมา
โอ้
มันจับบ่ได้ครับ ซุ่มงัวใหญ่นะ ผูผูงัวอยู่ลุ่มนะสามตัว มันเต็มแหง โอ้มันหัวกันมาเบิด
เอากับเอ้ยกับแม่นผูกเชือกแล้วก็จุงลงกระไรลุกลงนะ
นำใส่ให้กินต้มแบบนี้เลยพอ ป่านะ ปลานิลก็มาต้มแบบนี้แซ่บเลย
คือบอกว่าไปท้องเสาไม่ชู อีมน
ไปเลย
ขี่รถห่างไป
ไปแล้ว ไกล
ไปเอิดในต้อยติ่งนี่ เราคัดไปยังเขียนแล้วเออ เอิดในเด้อแล้ววะ
ใช่เลย
ห้องว่าว่ากลายเป็นยังเขียดมาโอ้ยเป็นยังเขียดกับเอิด
เค็มบ่
หรือ
ต่อยแดง
โอ้ยบ้านนางห้อยปัง
เนี่ยตะกี้เดือด
อ๋อ
เนี่ยต้อยติ่ง เอากับปีนยาโฮโบราณ
มันดับเลยเนาะ
อืม
กระปูกะเขาเจ้าเอามาขุดขายเลยพี่น้องผู้เจ้าหน้าน่ะไปซื้อเอาอยู่ตลาดเด้อมื้อน่ะข่อยไปตลาดข่อยซื้อกระปูสิบบาท
อืม
แต่คนอื่นน่ะเขานำมาขุดอยู่นะข่อยไปขายจนมันดับ จากที่กระปูหลายๆเฮาบ่เคยใส่ยาฆ่ากระปูเนาะ เขาเจ้ามาขุดไปขายแล้ว
แต่เก่ายามลงรีมันสีว่าบ่กับปูปีนี้มันบ่
พี่เนี่ยบ่พี่พี่นำบลาไป
มีพอได้จี้
มีอยู่แต่บ่หลาย
อืมพอได้จี้เนี่ย
พี่ก้อนนะ
แต่เก่านี่เอากระสอบไปใส่กระเต็มนะ
ขึ้นมาว่ามันตายมันถอดถึงเป็นของ
เคยกลับ
มันกระดับเป็นเลยเนาะ
แต่เก่ายามปะลงรีเขาหนึ่งอัดช่องพิษไว้ เหมือนกันยาม
อยู่ตลาดไทยนะเขาเจ้าเอาไปขายโลละ หกสิบเจ็ดสิบบาทเนาะบางห้านกับคนลาวแหละพี่น้องอันขายขามไปมีคนหับซื้อบางเจ้าก็คนลาวไปนั่งขายเอง อยู่ในตลาดชานุมานน่ะเนาะ
เราแต่บ้านเขา คนคิดนะเขาขวมไปทางนั้น
อืม
ทางชาวอุเทนทางยังป้าเขาจะหาบไปนั่นเฮ้ยให้บนคลิปนะ เท่านะหาบยังตอนนั้นนะ หาบกระปูคือหาบนะครับ เขาถ่ายคลิปเรานะ
นับแต่วายเว้ยเขาหา
อ๋อ ทางเขาเห็นกระติก เขาไปขายทางบอก เขาไปลง
ไปอยู่เชิงนั้นกับค่ายเชิงนั้น
อืม
เราจะน้อยอันต้มเต็มหม้อก็ได้กินคนละชิ้น มันหลายคน
ต้มแต่ปลาทู
อืมเปิดสม
บัดไปเฮ็ดเวียกนะคือว่าต้มก็แซ่บๆเนาะ
อืม
ต้มส้มซื่อๆก็แซ่บ เพราะว่าซ้อนน่ะเคยข้ามไปส้มดอกมะพริกอยู่ในบ้านโคกสานอิหยัง
มันหลายคนกินเด้ มันก็แซ่บเบิด
มีแต่ ปลาทูโครงไก่
อืม
แกงหน่อไม้ทง
เบิดกันยัง
คันหยุดไปหาหน่อไม้
ลูกชิ้นบ่ยังไงอันนั่นเด้ ยาวๆนะ
อั่ว
หึ ย่อเลย
อืม
ขาวๆเลย
บ่แต่กี้น่ะก็ปิ้งกินคือว่าแซ่บๆตั้งแต่ซุมเจ้าไปตัดอ้อยและซื้อผักมาให้ซุมเฮานะ
อืม
แม่นแล้วตะกี้บ่ได้กินดู ซุมื้อนี้ยังก็ได้กินละเคยกินดูละ บ่แซ่บแล้ว
ฮอดบ่กินแท้ <laughs> มันซื่อๆอยู่มันบ่คิดอยากหั้นนะพี่น้องแต่ก่อนน่ะ หมูยอน่ะเอามาปิ้งกินกับข้าวเหนียวน่ะโอ้ยแซ่บนัวแท้ๆ
กินกับข้าว ซุมื้อนี้เราบ่ซื้อ
แม่น่ะไปตัดอ้อยเพราะซ้อนน่ะอยู่เรือนผู้เดียวเนาะเลาน่ะผากอั่วมาให้
กุนเชียง
แบบว่าผักเรือนน่ะนะ อั่วแล้วก็ แบบว่าหมูยอ
ตัดอ้อยไก่เขามาตลาดแรกแล้ว
กุนเชียงแบบนี้
เขาไปแล้วผักมามันสำบาย
น่ะ
ของพวกเฮือเขาขึ้นฮอตอยู่ เจียวไปมานี่เห็นเป็นนัก
ให้เงินเขาอยู่ไปกิน
คือว่าม่วนม่วนตะกี้ไปตอนนั้น
มันหลายคนค่ะ
ม่วนตัวเงิน ตอนเงินกันนะ อันสองผมเมียคะแนนหลาย
ห้าพันหกพันเนาะ
อืมรู้ งวดหนึ่งงวดหนึ่ง
เฮิงปานใดปั่นเทื่อหนึ่ง ทิศหนึ่งบ่
แล้วแล้วเจ้าหนึ่ง แล้วเจ้าได้เลยถือว่าเบิกเบิด
แต่กี้เนาะผู้ถือเงินน่ะคืออันนั้นเนาะ แต่กี้ยังบ่ทันมีไผรู้จักว่าต้องปันกันเท่าใดเท่าใดนี่เรายังจื้ออยู่เอามาให้เราไล่ ไล่ผิดไล่ถูก
เจ้านี่มีจักสวนสามสวนสี่สวนแล้วเบิดแล้วเนาะ หาเงินหมดแล้วบัด เพื่อเงินเจ้านี่จะออกเจ้าอันตัวที่สองไปตัดอีกก็จะได้เงินออกไล่กันแล้วบัดนี้
อืม
มันตัดไปเลย
ไปจักเดือน
อ๋อปีใหม่เนาะ
เดี๋ยวเช้ามา
สองเดือนสามเดือน เดือนสี่ก็เป็นเหตุ
ได้เงินเท่าใด
มัน
โอ้ สบายอยู่เลย
สองสามหมื่น
ทำหมื่นสี่หมื่น
เฮาคือได้น้อยแต่ว่า ได้หมื่นเดียว
แบะ ตัวเดียวก็ได้หน่อย ชื่อแล้วเราไปตลาดแล้วก็ อยากได้ยังก็ชื่อมันเมียนนะบ้าน ได้ยอดไปตัดอ้อยแล้ว เห็นผู้แทนมันคงหมกเค็กเมกอยู่ ก็แม่นบอกไปตัดอ้อยก็ได้ ซื้อมาไว้เงินเฒ่าแก่เต็มแหละเพื่อมา
ตู้เย็นก็ซื้อมาแต่พังนั่นเลยพี่น้องตู้เย็นในเที่ยงสวรรค์นี่เนาะ
ขนาดบนนอนก็ตัดอ้อยอยู่รถไก่ทางก็ลัดชื่อ
เฮาได้สามอัน
ชื่อไว้
ก็คักเนาะแปลว่าซ้ำว่าไปเบิดบ้านบ้านน้องห้อยปังนะแต่ว่าเขาเจ้าไปเป็นกลุ่มไผกลุ่มมันได้มันกะ บ่เฉพาะแต่บ้านเฮาดอกพี่น้องบ้านที่ติดๆกันนะไปเบิด แต่ก่อนมันผัดขามไปง่ายเนาะเวลาไปตัดอ้อยแล้วเขาน่ะ
อาจจะปอดเป็นแกะกูก็มาเลย
เขาก็ให้ขามไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะสิขามไปฝั่งไทยแต่
ราคาสิบห้า
เนี่ยไปเฮ็ดบ้านเฮ็ดเบอร์เดี๋ยวนี้
ตัดอ้อยเขาเจ้าก็ให้เฮ็ดแบบว่าพาสปอร์ตไปขามอยู่ด่านผู้ใดแล้วคนเขาเจ้าก็ ผู้ไปผู้บ่เนาะ บางคนก็ไปหาเฮ็ดงานใหม่ อีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็มีรถตัดรถขีบเนาะ
อืม
มันก็ส่วนที่ยังจ้างคนน่ะก็เป็นส่วนน้อยเนาะ
อืมแม่น
ส่วนหลายเขาก็
เอารถ
เอารถเฮ็ด
จะตัดกองไว้กองไว้
อืม
เดี๋ยวเขาก็เอารถตัด
มันหาคนยากเลยเนาะ
นะว่าเบิดบ้านมันว่าหลายชั่วโมง
ตัดแล้วก็รถสิบล้อก็แล่นเลาะขามันก็ปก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 มันตัดเรียบร้อยติดมันก็ไป